สวัสดีครับ ประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพนำเสนอ มาเฉาะปาล์มมาดูกัน ครับวันนี้เราจะมา เฉาะปาล์ม ให้เพื่อนๆชมกัน เราไปทีละต้น ต้นนี้มี สองทลาย สองทลายครับไปต่อ อันนี้ยังไม่แป๊ด หนึ่งทลาย อันนี้ร่วงแล้ว มีลูกร่วงแล้ว อีกทลายยังไม่แป๊ดฝั่งนู้น ก็เอาไว้ก่อน อันนี้ก็มีอีกหนึ่ง พอได้ โอเค ครับก็ปาล์ม สุก ไม่เยอะนะ ช่วงที่เยอะนี่ ไปแล้ว ช่วงนี้ก็ทยอยออก แล้วก็เดี๋ยว ผมมองผู้เซ็งประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพ ก็ค่อยๆเฉาะ ค่อยๆ ตัดไปเรื่อยๆนะนี่ก็สุก เกือบทุกต้นนะ ที่มีสุก แต่เราจะไล่ไปทีละทีละต้นละต้น ต้นนู้นก็สุก แต่ช่วงนี้จะไม่ ไม่ดกมากต้น หนึ่งหนึ่งลูกสองลูกประมาณนี้ แล้วครับคลิปนี้เรามา พาเฉาะปาล์ม ด้วย นี่อันนี้ก็สุกอันนี้ใช้ได้ สุกใช้ได้นะ เพราะว่าประเทืองปลูกมองผู้เซ็งปลูกทีเออปลูกทีไป แล้วก็ต้นนี้ตายก็พอดีแหละสับวางเขา โอเคคลิปนี้อัปเดต มา เฉาะปาล์มกัน ครับ ขอบคุณผู้เพื่อนๆผู้ให้กำลังใจ แล้วก็เพื่อนๆที่ รับชม อันนี้ ลูกถ้าได้อย่างเงี้ยลูกใหญ่มากเลย ถือว่าลูกใหญ่ ปีที่สี่นะ ถือว่าลูกใหญ่แหละ แต่ยังไม่เสมอทั้งทั้งหมด ก็จะค่อยๆจริงๆแล้วตัดรอบนี้แล้วก็จะใส่ปุ๋ย แต่ว่าเปลี่ยนเป็นอีกครั้งหนึ่งตัดอีกครั้งหนึ่งจะใส่ปุ๋ยครับคลิปนี้ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน สวัสดีครับ